เมื่ออยู่ระหว่างที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด หรือมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย แล้วต่อมาเจ้าหนี้ที่ไม่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายในเวลากฎหมายกำหนดนั้นเนี่ยมาทราบภายหลัง แล้วนำหนี้ดังกล่าวไปฟ้องเป็นคดีแพ่งได้หรือไม่มีผลในทางกฎหมายอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ สมมุติละกันว่าสมมติว่าใน1ใน2ใน3ต่างเป็นผู้กู้คนละ1ล้านบาท และค้ำระหว่างกันพูดง่ายๆก็คือใน1กู้1ล้าน โดยที่มีนาย2และนาย3เป็นผู้ค้ำประกัน นาย2กู้1ล้าน โดยมีนาย1และนาย3เป็นผู้ค้ำประกัน และนาย3กู้1ล้าน โดยมีนาย1กับนาย2เป็นผู้ค้ำประกันนะคะ ต่อมาวันดีคืนดีโน่นนี่นั่นใช้ชีวิตกันไป ปรากฏว่าคนแรกก่อนเลยนาย1ประสบปัญหาไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ซึ่งสมมุติว่าหนี้ที่นาย1ไม่สามารถชำระหนี้ได้นั้นเป็นหนี้ส่วนตัวเลย เป็นหนี้ที่ไม่เกี่ยวกับวงเงินที่ นาย2นาย3เป็นคนค้ำประกัน แต่ว่าเป็นหนี้ที่ตามที่กฎหมายกำหนดแหละเกิน1ล้านบาท เจ้าหนี้เลยนำหนี้ดังกล่าวนั้นเนี่ยมาฟ้องเป็นคดีล้มละลาย แล้วต่อมาศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดจะเลยเถิดไปถึงขั้นล้มละลายหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าแค่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ปรากฏว่าเจ้าหนี้ของนายหนึ่งสมมติว่าเป็นสหกรณ์แล้วกัน ถ้าเป็นค้ำกันไปกันมาหรือว่าธนาคารก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่านายหนึ่งถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด มาทราบอีกทีก็เฮ้ยทำไมนายหนึ่งไม่ส่งหนี้แล้วไปถามนายสองนายสามนายสองนายสามก็บอกว่าอ่ะก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วจะให้นายสองนายสามมารับผิดชอบในหนี้ของนายหนึ่งปัจจุบันเนี้ยนายสองกับนายสามพูดตรงๆว่า ภาระหนี้ของตัวเองที่มีอยู่กับเจ้าหนี้แล้วก็ถูกหักแล้วเนี่ยเงินเดือนเหมือนเงินทอนนะคะ ก็คือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยหลังจากที่ถูกหักภาระหนี้นู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่หลักพัน ดังนั้นจะมาช่วยชำระให้กับนายหนึ่งก็คงไม่ไหว เจ้าหนี้ก็มารู้ตัวอีกทีหนึ่งอ้าวนายหนึ่งถูกพิทักษ์ทรัพย์โดยที่เจ้าหนี้ไม่ได้ยื่นขอรับชำระหนี้ไว้ในคดีดังกล่าว อาจจะให้นายสองนายสามร่วมรับผิดก็ไม่ไหว ดังนั้นเจ้าหนี้ก็เลยใช้วิธีการฟ้องแพ่งนายหนึ่งในฐานะผู้กู้ แล้วก็ฟ้องนายสองและนายสามในฐานะผู้ค้ำประกัน ซึ่งเป็นการฟ้องหลังจากที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์และคดีก็อยู่ในกระบวนการล้มละลายอยู่นะคะ ถามว่าเจ้าหนี้ฟ้องได้ไหม คำตอบ คือฟ้องได้ แต่ การฟ้องนั้นจะบังคับได้หรือไม่ อันนี้ตอบเลยว่าในทางกฎหมายไม่ได้ ซึ่งแน่นอนว่าโดยปกติเจ้าหนี้ก่อนที่จะฟ้องนะก็จะมีการตรวจสอบก่อน ซึ่งถ้าเห็นว่าลูกหนี้ถูกมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดก็จะไม่ฟ้องนะคะ เพราะฟ้องยังไงเนี่ยศาลก็มีคำสั่งจำหน่ายคดี เพราะว่าจะให้ไปว่ากันในคดีล้มละลาย แล้วก็เจ้าหนี้เองเนี่ยไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายในกฎหมายกำหนดหนี้ตัวนี้ก็คือไม่สามารถที่จะนำมาฟ้องได้ แต่สมมติว่าตรวจไม่เจอหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ละทำให้เจ้าหนี้เนี่ยฟ้องนายหนึ่งนายสองนายสามเมื่อนายหนึ่งอ่ะได้รับหมาย ว่าถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งเฮ้ยไหนว่าตัวเองถูกพิทักษ์ทรัพย์แล้วหมดแล้วไงแล้วทำไมถึงถูกฟ้องเป็นคดีแพ่งไม่ต้องตกใจนะคะแค่นายหนึ่งก็มีหน้าที่ไปศาลและไปบอกว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดแล้วนะดังนั้นในส่วนของตัวเองอ่ะขอให้ศาลจำหน่ายคดีส่วนในกรณีของนาย2และนาย3ในฐานะผู้ค้ำประกันแม้นายหนึ่งเป็นผู้กู้หลักและเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องนายหนึ่งเนื่องจากว่าเจ้าหนี้เนี่ยไม่เข้าไปสู่กระบวนการในคดีล้มละลายแม้เจ้าหนี้จะบังคับเอากับนายหนึ่งในหนี้ดังกล่าวไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ค้ำประกันหลุดหนี้ดังกล่าวดังนั้นในคดีนี้ถ้าจะมีการดำเนินคดีต่อไปก็คือจำหน่ายคดีเฉพาะนายหนึ่งและดำเนินกระบวนพิจารณามีคำพิพากษาต่อไปในส่วนของนาย2และนาย3ที่เจ้าหนี้ฟ้องมา ดังนั้นในประเด็นแรกว่าถ้าเจ้าหนี้ฟ้องมา ฟ้องได้ไหมถ้าเป็นการฟ้องผิดหลงฟ้องได้เราก็สามารถที่จะไปแจ้งข้อมูลได้แล้วก็อันที่2ก็คือว่าแม้หนี้ของผู้กู้ที่เจ้าหนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้เนื่องจากว่าเข้าสู่กระบวนการล้มละลายแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้ค้ำประกันนั้นหลุดพ้นภาระหนี้ดังกล่าวจบไปแล้วนะคะคำถามนี้แต่ว่าในไหนเมื่อยกตัวอย่างมาแล้วก็ ขอใช้กรณีของนาย1นาย2นาย3เหมือนเดิมอธิบายเคสต่อไปแล้วกันคราวนี้ต่อมาก็ปรากฏว่าเฮ้ยมาปรึกษาหารือกันแล้วนาย2ก็มีความรู้สึกว่าไม่ไหวนาย3ก็ไม่ไหวคราวนี้ถ้าสมมุติว่านาย2ก็ไม่ไหวนาย3ก็ไม่ไหวแล้วก็ผิดนัดชำระหนี้ต่อมาศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์นาย2นาย3เจ้าหนี้สามารถไปยื่นคำขอรับชำระหนี้เจ้าหนี้เมื่อกี้เลยนะคะที่จะใช้สิทธิ์ในการยื่นคำขอรับชำระหนี้สมมุติว่านาย2ก็ถูกไป1คดีนาย3ก็ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลาย1คดีดังนั้นขอยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าในคดีของนาย2แล้วกัน ในคดีของนาย2ที่ถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายนั้นนั่นหมายความว่าเจ้าหนี้สามารถนำหนี้ของนาย1เมื่อกี้ที่ไม่ได้ยื่นขอรับชำระหนี้นะสามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีของนาย2ได้และถามว่าเจ้าหนี้จะใช้สิทธิ์ในการยื่นคำขอรับชำระหนี้ในหนี้ของนาย2เนี่ยเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่คำตอบก็คือ3ล้านนะคะก็คือ1ก็คือยื่นในฐานะที่นาย2กู้1ล้าน2ก็คือยื่นในฐานะที่นาย2ค้ำประกันนาย1อีก1ล้านและ3ก็คือยื่นในฐานะที่นาย2ค้ำประกันนาย3อีก1ล้านดังนั้นในกรณีของเจ้าหนี้รายเมื่อกี้นะคะก็จะยื่นขอรับชำระหนี้ในกรณีของคดีที่นาย2ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด3ล้านและถ้าต่อมานาย3ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเจ้าหนี้ก็จะยื่นคำขอรับชำระหนี้ในส่วนคดีของนาย3เนี่ย3ล้านเหมือนกันแต่ส่วนของนาย1เนี่ยยื่นไม่ได้เพราะว่าเกินกำหนดระยะเวลาไปแล้ว ต่อมาสมมุติว่ากระบวนการนู่นนี่นั่นกระบวนการรวบรวมทรัพย์สินหักเงินเดือนอะไรก็แล้วแต่จนท้ายที่สุดปรากฏว่านาย1นาย2นาย3ก็ต่างยินดีที่จะล้มละลายกันไปละเพราะว่ารวบรวมทรัพย์สินแล้วไม่พอที่จะชำระหนี้ ก็สามารถที่จะนำไปชำระได้เพียงบางส่วนเท่านั้นดังนั้น ถามว่าเมื่อครบระยะเวลาในเรื่องของการปลดล้มละลายแล้วเนี่ยหนี้ของ เจ้าหนี้เดิมเมื่อกี้นะคะในภาระของนาย1นาย2นาย3นั้นจะเป็นอย่างไรนาย1เมื่อกี้บอกไว้แล้วนะคะว่าเจ้าหนี้ไม่ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาดังนั้นในส่วนของนาย1เนี่ยถือว่าปลดล้มแล้วก็ไม่มีภาระหนี้ใดๆต่อกันเพราะว่าเจ้าหนี้ไม่ได้เข้ามาใช้สิทธิ์ภายในเวลาที่กำหนดส่วนในกรณีของนาย2และนาย3เจ้าหนี้เข้ามาใช้สิทธิ์ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดดังนั้นปลดล้มละลายทำให้ภาระหนี้นั้นเนี่ยตามกฎหมายก็คือคงอยู่แต่เจ้าหนี้ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้หนี้คงอยู่แต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้หมายความว่าไงก็ คือหนี้ไม่หมดอะแต่ว่าเจ้าหนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วมันจะแตกต่างยังไงล่ะกับของนายหนึ่งจริงๆมันก็มีความคล้ายกันในเรื่องของสภาพบังคับว่าเฮ้ยทำอะไรกับลูกหนี้ไม่ได้แล้วนะ แต่แตกต่างกันตรงที่หนี้ของนายหนึ่งอะถ้าไม่ใช้สิทธิ์ภายในกำหนดเวลาถือว่าพอแล้วเจ้าหนี้ไม่ใช้สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เรียกอะไรกับลูกหนี้ส่วนนาย2กับนาย3เนี่ยถือว่าเจ้าหนี้ใช้สิทธิ์แต่เมื่อครบเวลาแล้วลูกหนี้ไม่ได้จ่ายแล้วปลดล้มด้วยกฎหมายหนี้ยังคงมีอยู่แต่ก็เรียกร้องอะไรไม่ได้เช่นกันนะคะ ภาษากฎหมายอาจจะมีความงงๆนิดนึง แต่ว่ามันก็คือเป็นภาษาที่ มีไว้เพื่อที่จะอธิบายเป็นเคสเคสแต่ท้ายที่สุดแล้วบางเรื่องเนี่ยแม้ คำมันอาจจะใช้ไม่เหมือนกันแต่ผลในทางปฏิบัติอย่างเช่นกรณีของนาย1กับนาย2และนาย3แม้ว่าจะใช้คำไม่เหมือนกันก็ในผลในทางปฏิบัติก็คือหลังจากที่ครบกำหนดระยะเวลาในการปลดจากการเป็นบุคคลล้มละลายตามระยะเวลาแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถที่จะนำหนี้ดังกล่าวเนี่ยมาฟ้องร้องบังคับคดีได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ มันอาจจะบางเรื่องมันอาจจะงงๆสับสนนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำได้แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องล้มละลายพิทักษ์ทรัพย์ความมีหนี้การปลดหนี้เนี่ยฝนก็ได้อัดคลิปไว้หลายๆคลิปแล้วยังไงก็หากสนใจเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้นะคะซึ่งหลายๆท่านก็ถามฝนว่าอ้าวในกรณีที่ผู้กู้ปลดหนี้ไปแล้วทำไมการปลดหนี้เนี่ยไม่มีผลถึงผู้ค้ำประกันด้วยอย่างนี้ขอให้เข้าใจเลยนะคะว่าแม้ผู้ค้ำประกันไม่ได้รับเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวแต่ในฐานะผู้ค้ำประกันก็ยังคงต้องรับผิดในหนี้เสมือนเป็นลูกหนี้ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าลูกหนี้ผู้กู้หลุดภาระหนี้ไปแล้วผลของการหลุดภาระหนี้ของลูกหนี้ผู้กู้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ผู้ค้ำประกันหลุดหนี้ไปด้วยอันนี้ก็อยากที่จะย้ำเพื่อความเป็นห่วงกันนะคะเหมือนเดิมค่ะสำหรับฝนก็คือการที่มีคลิปได้มากถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าคำถามที่ท่านๆถามกันมาดังนั้นถ้าถามมาฝนก็ยินดีที่จะตอบนะคะบางครั้งอาจจะตอบช้านิดนึงด้วยคำถามที่เยอะหรือว่าติดภารกิจเพราะคนตอบมีฝนคนเดียวดังนั้นใครที่ถามมาและยังไม่ได้รับคำตอบส่งสติกเกอร์ทักทายกันได้นะคะใครอยากจะพูดคุยกับฝนก็สามารถแอดไลน์ที่ QR code หน้าปกคลิปได้แล้วก็สามารถที่จะฝากคำถามได้เลยนะคะไม่ต้องอนุญาตให้ฝากคือฝากได้เลยแล้วก็คำถามไหนที่ฝนสามารถตอบได้เลยก็อาจจะพิมพ์ตอบได้เลยแต่คำถามไหนที่ต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็จะพิมพ์กลับไปหรือว่าอาจจะแจ้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็นัดหมายเวลาให้โทรคุยกัน ท่านใดที่ฝนแจ้งนัดหมายเวลาที่โทรคุยกันแล้ว ถ้านอกเหนือจากเวลาดังกล่าวขออภัยนะคะ ก็คือฝนอาจจะติดภารกิจแล้ว แล้วบางครั้งเนี่ย ฝนอาจจะใช้โทรศัพท์ในการประชุมออนไลน์นู่นนี่นั่น จะส่งผลให้การโทรเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้รบกวนสัญญาณได้ ยังไงเสียก็ฝากให้โทรมาในช่วงเวลา และถ้าฝนแจ้งช่วงเวลาดังกล่าวแล้วไม่สะดวกเนี่ย หรือไม่นั้นท่านก็ฝากข้อความไว้ในไลน์ได้นะคะ ว่าท่านสะดวกช่วงไหนยังไง เดี๋ยวฝนก็จะแจ้งเพื่อที่จะได้พูดคุยกัน ฝนเองก็ยินดีแล้วก็อยากจะตอบทุกคำถามจริงๆนะคะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคำถามเยอะมาก แล้วคนตอบก็คือมีเพียงแค่ฝนเพียงแค่คนเดียว เหตุผลเพราะว่าในเรื่องของคดีล้มละลายมันเป็นเรื่องของความเฉพาะตัว การที่ตอบคำถามมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะถ้าตอบไปแล้วเนี่ยมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วท่านนำไปปฏิบัติ มันอาจจะมีผลกระทบกับท่านอีกหลายอย่าง บางครั้งฝนก็ต้องมีคำถามไปเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะให้มีความกระจ่าง และขอให้รู้ว่าในสิ่งที่ฝนพูดเนี่ยเหมือนเดิมค่ะก็คือเป็นในทางปฏิบัติ ดังนั้นณคลิปนี้เนี่ยฝนอัดไว้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้หลังจากนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยยังไงต้องเช็คในเรื่องของข้อกฎหมายและวิธีการปฏิบัติด้วยนะคะ ฝนยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ เพราะฝนเชื่อเสมอว่าการให้การแบ่งปันที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้ เพราะเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับข้อจำกัด และก็ความต้องการของเรา หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจผลงานของฝนก็มีหนังสือนะคะ หนังสือกฎหมายเล่มละ 200 บาท หนังสือมีพร้อมส่งตลอดค่ะ เพราะว่ามีสต็อกเยอะ ยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะพูดคุยกับฝนเหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์ที่ QR code หน้าปกคลิป สวัสดีค่ะ